สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว YouTube นะครับ สวัสดีแฟนเพจมิ้มล้อเหล็กครับ โอ้น้ำเยอะมากครับ
น่ารถมาล้างมากเลย
ปลาวิ่งเต็มเลย
รู้จักเขาไหมน่ะเดินไปถามเขาอ่ะ โต๊ะเขาโต๊ะนี่ ครับคืองานโต๊ะเหรอ นั่นแหละ
เนี่ยปลาวิ่งเต็มเลย ใช่ไหมนู่นนู่นนู่นปลาวิ่งเต็มเลย
ได้ ไป
ฮะ
เราเดินไปข้างในได้
ปลาวิ่งเต็มเลยไหมนี่นี่
วัวโอ้
นี่
โอ้
อู้
มีแต่ปลาไอ้ ลึกไหมตรงนี้ลึกไหม ลึกไหม ลึกไหนเรายืนให้ดูหน่อยสิเดินเข้าไป
พี่
นั่นเอา
ใช่ไหม
เปียก
โอ้น้ำมาแรงมากครับ
โอ้ย เฮ้ยถือโทรศัพท์ดีๆนะพี่ งานเข้าเลยนะเนี่ยหล่นเนี่ย หล่นก็ แล้วเขาใส่แยงก็มีเขาไม่ใส่
ไม่กล้าใส่หรอก ไม่กล้าใส่หรอก หายหมด กลัวหาย
ปะส่งไปหน่อยปะ
ท่วมไหมเนี่ย
ฮะ
ไปไหนอ่ะ ไม่ก็นั่นหรอก ทำไมไม่ออก
โปะเข้าไปแล้วบ่โปะ
ไม่โคไม่ออกมา
ออกมาไม่ได้กลัวจม
โอ้ยจงอันนี้ช่องไหนเอาเนี่ย
มิ้มล้อเหล็กครับ
ไปทำงาน
มิ้มล้อเหล็ก Channel
ใช่
อย่าลืมเข้าไปดูนะ
อ๋อพี่เพชรนี่
เอาบางฮีนะครับเอาบางฮี
พี่สวัสดีครับ
ฮะ
ใช่พี่เพชรไหมนี่
เอานี่ทางมันมั่ว
ฮะ
เอาบางฮีนะครับ
ไม่กระเป๋าใน
โอ้น้ำ
เยเต้หรือเปล่า
มวลน้ำมารวมตัวกันอยู่นี่หมดเลยครับ
เดินได้รอบเดียว เดินได้รอบเดียวต้องสองสามรอบที่แตก
รถแมคโครติดอยู่ข้างในครับ ออกมาไม่ได้ ต้องใช้โป๊ะไปลากออกมาครับ เอา ชันชัย รอยแมคโครเดินเข้าไปบ่นี่ เรียบร้อยเลย ทำไมอีกรอบนี่เรียบร้อยแล้วนี่ ครับ กล้าเดินออกมาไหมนี่
ไม่กล้าหรอก
ฮะ
ไม่กล้าหรอก
<laughs>
มาเรียบร้อยตรงนี้เลยนี่
โอ้
ตรงนี้มานี่รอบถ้าสมมติว่าใครเสี่ยงเดินมาเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยรถอ่ะ
อยู่เลยแหละเนาะ นี่ครับ เดินเข้าเดินออก ยุบแล้ว น่าจะไม่กล้าออกมาแล้วแหละ น่าจะจอดตรงนี้จนกว่าน้ำจะแห้งนั่นแหละ น้ำมาเร็วแบบไม่ได้ตั้งตัวครับ
ลากโป๊ะมา
ฮะ
ลากโป๊ะมา
ลากโป๊ะมาเลยบ่
ครับลากโป๊ะมา
อ๋อ ไม่กล้าเดินแล้วไม่กล้าลากแล้ว
ไม่กล้าแล้ว
ดูมาแล้วดู นู่นโป๊ะมองไปเห็นนู่น นู่นไง นู่นน่ะ ใช่ไหมนู่นไง นู่นน่ะ ฝั่งเนี้ย นู่นไง
ว่ามันจะเดินออกไปได้ไงนี่ หมดสิทธิ์เลยเนาะ
หมดสิทธิ์แล้วอยู่นี่จนน้ำแห้งนั่นแหละ
ไปไม่ไหนไปก็รอชมเลยเสี่ยงเลยเนาะนี่เนาะ
เสี่ยงนู่นข้างหน้ายิ่งแต่เสี่ยงใช่ไหม
เสี่ยงตายเนาะ
นั่นข้างหน้านั่นนะ
นั่นน่ะ
ครับ ตรงนี้โชคดีเป็นดินเหนียวอยู่
ได้ไม่คุ้มเสียนะครับเนี่ย ถ้าจมนี่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่เนาะ
โอ้จมใส่น้ำด้วยนี่
ใช่
ตาย
ไม่คุ้มเลยนะ
จมใส่น้ำด้วยตายเลย ไอ้เงินค่าซ่อมรถกับเงินได้ค่าลากนี่หมดกัน
เป็นทะเลเลยดู
เนี่ยยุบแล้วยุบตั้งแต่นี้แล้ว
นี่ นี่ราวเลยพี่ ตรงนี้เป็นคลองลึกนะเนี่ย เป็นคลองตรงนี้
เป็นคลองบ่
ครับ เป็นคลอง ลึกเลยแหละ อันตรายเนี่ย
โอ้นั่นไงโป๊ะ
ไหน
นู่น
ลากมาแล้วบ่
ยัง
ยังไม่ไป
ยังไม่ไป
อ๋อนั่นนะ
ครับ
ใช่ไหม
นั่นแหละโป๊ะ
อ๋อ
นี่ครับตรงนี้ยุบแล้ว
เนี่ยสองคันเนี่ยลากโป๊ะเข้ามา
อ๋อ
ไม่กล้าขยับแล้วนี่ ไม่กล้าออกแล้วไม่เคยอยู่ตรงนี้แหละ
แสดงว่าเพิ่งเดินออกเดินเข้าก็ มาแค่รอบเดียวมั้งนี่ ไม่กล้าออกไปแล้ว ปีนี้นี่เป็นอะไรที่อลังการมากครับน้ำ <laughs> น้ำมาเยอะมาก
การดีนะขุดเสร็จก่อน
นี่นะ <laughs> ไม่งั้นเรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยเลย
ยังไม่เสร็จดีเลย ข้างหน้ายัง
เอ้ย บัตรตายมุมบัตร งบประมาณกี่หน่อย
นั่นไง 350,000
อ๋อ ติดแล้ววะ
<laughs>
350,000เป็นด้วยเต้นี่
นี่ครับ อยู่นี่กี่คันนี่สาม
ไอ้สองคันนี้น่าจะเดินลากโฟมาหรือเปล่า
ใช่ไหม ไม่ใช่หรอกคันนี้อยู่นานแล้วนี่ คันนี้น่าจะขุดโครงการนี่แหละ
อ๋อเออน่าจะใช่ ใช่ ส่วนคันนี้ล่ะ
คันนี้ก็อยู่นานแล้ว
ใช่ไหม
ครับ ยังไม่ได้ขยับไปไหนเลย
เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับโทรศัพท์มา คันนี้เพิ่งลากมาเนี่ย
คันนี้ยังอยู่นี่แหละยังไม่ได้ไปไหนเลย
เอาแล้วคันไหนเดินมาล่ะ
น่าจะเดินก่อนหน้านี้แล้วไม่ใช่เดินวันนี้หรอก
น้ำแบบนี้ แล้วก็เดินแล้วก็เอามาจอดไว้ที่ท้าย
นี่ครับคันนี้เพิ่งเอาออกมาจากข้างในครับ ซาซิส200อู้ดูน้ำครับ ปานทะเลเลย ฮะ นะ ได้บ้านให้นี่ ได้บ้านให้นี่ ดู ไงโป๊ะนู่นเห็นแต่เสา ไงเห็นแต่เสา นี่อยู่ใกล้ๆนี่เองโป๊ะ อ๋อเดินไปถึงโป๊ะอยู่นู่น นี่ไงโป๊ะ เนี่ย
อ๋อเรา เฮ้ยเรือตรวยนู่น
ไหน
นู่นโป๊ะผมนี่
นี่โป๊ะ
ลูกเรียบเรือหน่อยนี่
น่าจะเดินไปหาโป๊ะได้อยู่ เดินไปหาโป๊ะได้อยู่ไป เส้นนี้แหละ
ตอนนี้ขนองโอตเลย
ไป อู้น้ำ มวลน้ำมหาศาลไหลมารวมอยู่นี่หมดเลยครับ จากประโคนชัยบ้านกรวด มุ่งหน้าไปน้ำมูลวะ
น้ำชี
น้ำชี
นี่น้ำชีอยู่ตรงนี้เอง
ไหน
นี่
อ๋อ โอ้ สาหัสสากัน ให้เป็นกำลังใจครับให้กับเฒ่าแก่ทุกคนครับ ขอให้เอาออกมาด้วยความปลอดภัย นี่เนี่ยเขาลากไปนี่ดิ เขาเดินไปนี่ดิ ต้นไม้จนพังหมดแล้วเนอะ โอ้
แต่คือมุดจื้อเลย
ฮะ
มาไม่ไกล
วูถ้าเอาไอ้นั่นมาใส่นะพี่ชาย มอง2 เซนอะ เนี่ยปลาขาวเยอะแยะเลยดูอะ
วิ่งเลย